กรณีของสมาคมแบงค์นะฮะที่ก็จะมีการไปพูดคุยกับทางธนาคารแห่งประเทศไทย
ครับ
ประเด็นใหญ่ก็คงอยู่ที่เรื่องของการกำหนด นโยบายทางการเงินนะครับก็คือตัวอัตราดอกเบี้ยนโยบาย
ครับ
ก็เป็นกระแสพูดคุยเป็นวงกว้างในปัจจุบันนี้นะครับถึงจุดยืนของแบงก์ชาติ
อือฮึ
กับแนวทางในการฟื้นฟูเศรษฐกิจของรัฐบาล
ครับ
นะว่ามันมีความย้อนแย้ง
อือฮึ
กันอยู่อย่างเห็นได้ชัดนะครับ ทางคุณพยงศรีวณิชกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทยหรือ KTB ในฐานะประธานสมาคมธนาคารไทย เปิดเผยในที่ประชุมคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน3สถาบันก็คือกกร.นะครับ ว่าที่ประชุมนั้นมีมติเห็นชอบร่วมกันในการทำหนังสือเพื่อขอเข้าพบ นายเศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย เพื่อหารือในเรื่องเศรษฐกิจและกรอบเงินเฟ้อ ส่วนเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนโยบายนั้นเนี่ยมองว่าตลาดรับรู้การปรับลดดอกเบี้ยลงไปบ้างแล้วซึ่งต่างก็คาดการณ์นะฮะว่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลง 0.25% ภายในปีนี้แล้วก็จะไปลดอีกรอบนะฮะประมาณ 0.25 ถึง 0.5% ในปี 68 ทั้งนี้เนี่ย ทาง คณะกรรมการร่วมภาคเอกชน3สถาบันก็คือกกร.อยากจะให้แบงก์ชาติ พิจารณาปรับลดอัตราดอกเบี้ยให้เร็วที่สุด
อือฮึ
รวมถึงการปรับกรอบอัตราเงินเฟ้อให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม เพื่อที่จะลดผลกระทบของ real sector ในอุตสาหกรรมที่เกิดขึ้นอยู่ณขณะนี้
อันนี้นะชัดเจนนะในแง่ของคุณพยงนะครับว่าเดี๋ยวจะทำหนังสือขอเข้าพบแบงก์ชาติและก็มีจุดยืนว่าแบงก์ชาติควรจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยให้เร็วที่สุดนั่นเองนะครับ
คุณพยงระบุด้วยนะครับว่าหากมีการปรับลดดอกเบี้ยนโยบายลงก็จะส่งผลให้ภาคธนาคารมีการปรับลดดอกเบี้ยลงตามด้วยเพื่อให้เป็นไปตามกลไกของตลาดส่วนจะเป็นดอกเบี้ยสินเชื่อหรือดอกเบี้ยเงินฝาก
ครับ
ฝั่งไหนจะปรับลดลงมากกว่ากันนั้นขึ้นอยู่กับกลไกของตลาดเป็นหลัก ขณะที่ส่วนต่างรายได้ของดอกเบี้ยสุทธิ หากดอกเบี้ยนโยบายปรับลดลงนะครับก็ย่อมจะได้รับผลกระทบตามกลไกตลาดด้วยเช่นกันอย่างไรก็ตาม ขอย้ำว่าการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างเศรษฐกิจของไทยไม่ใช่สิ่งที่หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งจะแก้ไขได้ แต่จะต้องสอดประสานกันระหว่างรัฐบาลและทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วย ทั้งนี้หากว่าคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.ไม่ได้มีการปรับลดดอกเบี้ยตามที่คาดหวังไว้ ภาคธนาคารก็มีมาตรการในการแก้หนี้รองรับไว้อยู่แล้ว อันนี้ต้องขอปรบมือชื่นชมนะคือต้องบอกว่าสมาคมธนาคารไทยนี่แหละเขาก็เป็น
อืม ครับ อือฮึ
หัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่ในการ ผลักดันนะฮะให้บรรดาแบงค์ไม่ว่าจะเป็นแบงค์พาณิชย์หรือสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐเนี่ย
ครับ อือฮึ ครับ
ต้องออกมาตรการ ของตัวเองมาเพื่อช่วยเหลือลูกหนี้
อืม อา
นะฮะ
ครับ
ช่วยเหลือลูกหนี้ทำไมฮะก็เพื่อที่จะ เป็นการสร้างเสถียรภาพให้กับ ทั้งในแง่ของสถานะทางการเงินและเศรษฐกิจของประเทศไทย
อ่าใช่
เพราะแบงก์ชาติเขาไม่ลดให้นี่
อืม
ใช่ไหมฮะบรรดาแบงก์ก็ต้องมาทำหาแนวทางทำกันเอง
ครับ ใช่
นะแต่เขาก็พูดชัดเจนแล้วอันนี้ในนามของ
ครับ
กกร.
อืม
นะว่าแบงก์ชาติควรจะต้องเร่งลดอัตราดอกเบี้ยให้ได้เร็วที่สุด
อืม
ไปดูอีกหนึ่งความเห็นของสภาหอการค้าไทยท่านประธานสนั่นอังอุบลกุลระบุไว้อย่างไร
ครับ ครับ คุณสนั่นบอกว่าที่ประชุมกกรมีความกังวลต่อสถานการณ์ค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับซึ่งก็เป็นการเพิ่มแรงกดดันต่อภาคการส่งออกโดยมองว่าธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับควรจะให้ความสำคัญกับการกำกับดูแลค่าเงินไม่ให้แข็งค่าหรือว่าผันผวนมากจนเกินไปและควรมีการสื่อสารแบบเชิงรุกมากขึ้นเพื่อให้ภาคธุรกิจเนี่ยสามารถรับรู้และปรับตัวได้ทันต่อสถานการณ์ทั้งนี้มองว่าหากค่าเงินบาทมีการแข็งค่าอย่างต่อเนื่องในช่วงที่เหลือของปีนี้อาจจะทำให้รายได้ในรูปของเงินบาทของผู้ส่งออกเนี่ยได้รับผลกระทบประมาณ 1.8 ถึง 2.5 แสนล้านบาทด้วยกันดังนั้นจึงเตรียมที่จะมีการเสนอแบงก์ชาตินะครับเร่งพิจารณาในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยและพิจารณาทบทวนกรอบเป้าหมายของเงินเฟ้อให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมกับศักยภาพและโครงสร้างของเศรษฐกิจประเทศนั่นเองนะครับ
ก็เดี๋ยวจับตามองนะฮะสำหรับการนัดหมายดูว่าท่านผู้แบงก์ชาตินี่จะให้คิ
ให้คิวทั้ง
วประธานสมาคมแบงก์สมาคมธนาคารไทย
อ่า
คุณพยงศรีวณิชเนี่ยเข้าไปพบได้เมื่อไหร่
ใช่
แต่น่าจะหลังจากหารือกับคุณพิชัยหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าน่าจะน่าจะหลังหรือเปล่าเพราะเขาก็มีคิว
คุณพิชัยชุนหวชิระนี่จะเจอกับ ผู้ว่าแบงก์ชาติเมื่อไหร่นะ
คือตามเป้าหมายเขาอยากเจอสัปดาห์นี้ไงแต่ยังไม่รับความตอบกลับอย่างชัดเจน นะเขาส่งสัญญาณว่าอยากคุยสัปดาห์นี้เลยนะครับ
โอเคประมาณนั้น
ครับ